ถ้างั้นคุณประพันธ์มองยังไงการที่ท่านนายกยอมรับว่าไปพบกับอาจารย์วิษณุนี่มันก็เป็นเรื่องแปลกในทางการเมืองเพราะอาจารย์วิษณุในเชิงสัญลักษณ์ก็อาจจะอยู่กับขั้วอำนาจเก่าพอมาเจอร้องเรื่องนี้ไปปรึกษาอาจารย์วิษณุ
ใช่ใช่ นั่นแหละ คือท่านทุกคนถ้ารู้จักอาจารย์วิษณุเนี่ยเราต้องยอมรับพูดกันตรงๆนะอาจารย์วิษณุอยู่ทุกขั้วการเมือง รับใช้มาตั้งแต่สมัยป๋าเปรมนู่นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไปพูดอะไรท่านเป็นนักกฎหมายใครมาปรึกษาท่านก็ให้คำปรึกษา นะท่านอยู่ได้กับทุกขั้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นนายกยอมรับว่าปรึกษาก็เป็นเหตุเป็นสิทธิ์ของท่านเพราะท่านอาจจะเห็นว่าท่านวิษณุเป็นผู้มีช่ำชองรู้ช่องทางแนวทางที่จะต่อสู้คดีเรื่องนี้ท่านอาจจะไปหารือก็ได้หรือก่อนแต่งตั้งรัฐมนตรีท่านอาจจะไปหารือก็เป็นเรื่อง ปกติของท่าน
ก็ในฐานะผู้มีประสบการณ์ผ่านมาเยอะ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
ใช่ใช่ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ
พอดีเสแมวคิดลึกครับเมื่อสักครู่คุณประพันธ์ผมเพิ่งคุย
ว่าไงว่าไงเสแมวว่าไง
เสแมวบอกว่าอาจจะเป็นการไปเช็คสัญญาณหรือเปล่าว่าเอ๊ะหนึ่งในสองลุงเขามีส่วนอะไรเกี่ยวข้องไหมก็จะได้รู้จะได้แยกปลาออกจากน้ำออกเวลาเช็คบิลย้อนหลังจะได้ถูกตัวคุณประพันธ์ฮะ ไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นใช่ไหม
ก็เป็นสิทธิ์ของ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะคิดนะท่านนายกก็ต้องเป็นธรรมดาเพราะท่านก็อยากจะรู้ว่าการเมืองเนี่ย ก็เรียกว่าท่านอยู่ท่ามกลางอาวุธหลายทิศทางที่จะเข้ามาถาโถมที่ตัวท่านเพราะฉะนั้น
ครับ
ในฐานะท่านเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งท่านก็ต้องคิดเรื่องที่ตัวท่านว่าเอ๊ะ มีอะไรที่จะเป็นการที่ สั่นคลอนต่อเสถียรภาพของท่านหรือไม่ถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็ต้องคิดเป็นธรรมดาและท่านจะแก้ไขยังไงอันนี้เป็นเรื่องการเมืองนะธรรมดาครับ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็สู้กันด้วยเรื่องข้อกฎหมายเรื่องคุณสมบัตินายกไม่ได้เกี่ยว่กับเรื่อง
ใช
การเมืองที่อยู่เบื้องหลังอะไรจาก40 สวกลุ่มนี้ทีนี้มีอีกหนึ่งปมคุยกันช่วงท้ายทิ้งไว้ตรงนี้29
ครับ
พฤษภาคมนี้อัยการจะมีคำสั่ง
ครับ ครับ
ฟ้องหรือไม่ฟ้องคุณทักษิณคดี 112 เสแมวคิดว่ามันโยงใยกับเรื่องของ40
ครับ ครับ
สวนี้อย่างไรโยงใยกับอนาคตของรัฐบาลอย่างไร
พี่คือถึงบอกเลยเรื่องนี้มันก็แยกส่วนอีกนะ เพียงแต่ว่าขบวนการดิวปีศาจเนี่ย ก็เอามาแสวงจุดร่วมเลย เพราะว่าพอท่านทักษิณไม่ปฏิบัติตามดิว มันไม่มีกลไกอื่นจะไปบังคับอยู่ในตอนนี้พอดีมีประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของอัยการเป็นเรื่องของศาลสถิตยุติธรรม
ครับ
แต่ประเด็นเนี่ยมันเอามาเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นจุดร่วมกันได้ที่จะใช้ในการปฏิบัติการข่าวสารเพราะอะไรฮะ เพราะผลของการวินิจฉัยตรงนี้ ถ้ามันออกมาเนี่ยมันส่งผลกระทบที่จะถึงตัวนายกรัฐมนตรีได้ ส่งผลยังไงหมายความว่าตอนนี้มันต้องมีออก3ทาง 1. สั่งฟ้อง 2. สั่งไม่ฟ้อง 3. เลื่อนไป
ครับ
ถ้าสั่งไม่ฟ้องอันเนี้ยแสดงว่าที่ท่านทักษิณเดินเหินแบบหมายคล่องแคล่วแล้วก็ส่งสัญญาณว่าไฟเขียวผ่านตลอดเนี่ย คนจะเริ่มเชื่อไปทางนั้นเลย
ทางโล่งเลย
ใช่เลยครับแต่ถ้าเกิดสั่งฟ้อง ไอ้ไฟเขียวนั้นเป็นไฟส้มเลย ส้มที่จะมาแดง เลื่อนไปเหมือนกันถ้าบอกเลื่อนก็ยังเป็นไฟส้มที่จะไปทางแดง ฉะนั้นตรงเนี้ยมันมีผล นะครับแต่ณที่เราคุยกันจุดเนี้ยและอีกไม่กี่วันหรือวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย มันก็น่าจะต้องมีความชัดเจนแล้ว ที่วันพุธจะออกหัวก้อยอย่างไรเพราะว่าทางฝ่ายคณะทำงานของอัยการหรือทางอัยการสูงสุดเนี่ยเขาจะต้องส่งสัญญาณมาทีมกฎหมายท่านทักษิณเพื่อว่าเฮ้ย ถ้าสั่งฟ้องจะได้เตรียมเรื่องประกันหลักประกันอะไรยังไงถ้าสั่งไม่ฟ้องก็จะรู้ยังไงเหมือนทางทีมทนายท่านทักษิณเมื่อวานก็พูดไงว่าน่าจะรู้วันนี้ หรือพรุ่งนี้
ซึ่งเสมาวิเคราะห์ว่า
น้ำหนักเนี่ยโอกาสที่มันจะโดนฟ้องเนี่ยสูง เหตุผลที่จริงไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเพราะว่าต้นเรื่อง ที่ นำเข้าสู่อัยการ ต้นเรื่องเนี่ย ที่เห็นว่า ต้องจัดการทางทักษิณเนี่ยมันคือกองทัพบกนะ
ครับ
มันไม่ใช่บุคคลนะมันคือหน่วยงานความมั่นคง ซึ่งน่าจะมีความรอบคอบและวินิจฉัยแล้วว่าสิ่งที่ท่านทักษิณสื่อหรือไปทำอะไรก็ตามเถอะ มันน่าจะผิดในมาตรานี้ ฉะนั้นพอตรงเนี้ยเพียงแต่ว่าผู้บัญชาการทหารบกเมื่อมันเป็นนิติบุคคลผบ.ทบ.เป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องเป็นคนลงนามในหนังสือ ก็คือในยุคนั้นคือท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับผมเอง
รวมเดช ครับ
รุ่นเดียวกับพี่เองนะครับ
แล้วมันจะส่งผลถ้ามันเป็นไฟส้มมันจะส่งผลต่อนายกเศรษฐายังไง
ใช่ครับ ครับ อันนี้เลยนายกเศรษฐาจะรู้ว่าเอ้ย ลูกพี่ใหญ่ที่ว่ามีภูมิคุ้มกันเนี่ยจริงๆมันมีเปล่าเนี่ย เฮ้ย ตัวคนที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเนี่ย ยังชักล่อแหลมนะ เนี่ยมันจะต้องกลับมาที่ท่านเศรษฐาต้องมาตระหนักให้ดีๆใช่ถูกต้องเพราะคดีของท่านเองเนี่ยก็แบบที่ท่านประพันธ์เนี่ยพี่ผอมผมพูดเนี่ยถูกเลยเพราะว่า
ว่าคดีของท่านเอง
มันเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาที่ไปทำได้บางคนจะไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องจริยธรรมเรื่อง ซื่อสัตย์สุจริตมันอาจเป็นจริยธรรมต้องผ่านปปช.แต่ถ้าไปดูตามข้อกฎหมายที่ท่าน ประพันธ์พี่ผอมพูดเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นะ มันเป็นอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการเขาที่จะเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยได้
ฉะนั้นถ้าวันพุธนี้คำตอบคือยังเป็นไฟส้มอาจจะใกล้ๆไฟแดงเนี่ยสถานะของท่านนายกเศรษฐาก็อาจจะเริ่มไว้วางใจต่อสถานการณ์ไม่ได้
ครับ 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 นั่นแหละถูกต้อง
ว่าตัวเองจะได้ไฟเขียว
ใช่
หรือจะได้ไฟส้มหรือไฟแดงเหมือนกับที่อดีตนายกทักษิณเจอ
อันนั้นตรงนี้ไง นายกเศรษฐาถึงต้องเดินไปเองหาท่านวิษณุด้วยเหมือนกันไง นี่ก็เป็นการเหมือนไปเช็คสัญญาณเหมือนกันใช่ถูกต้อง
มันก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน อ่ะรอดูกันต่อหลายเรื่องมันโยงใยเป็นภาพใหญ่ในทางการเมือง
ครับ